สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแอดยีนพารวยนะคะ กับแนวทาง ฮานอย3นอย4นอยนะคะ ก็ วิ่งรูดฟันได้ทุกนอยนะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 10 นะคะ เราก็มาสรุปวันที่ 9 กันก่อนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ชมอย่างมีสตินะคะ ฮานอย3นอยนะคะ ในงวดวันที่ 9 นะคะ ก็ให้เด่นเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็เราก็มาลุ้นตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันก่อนเลยนะคะ ว่าเฉพาะกิจมาตัวไหนนะคะ ก็ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ปกติแล้วก็ VIP นะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจก็ 956 นะคะ กับ 27 นะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ ตัวเด่นเรา 4 ยังไม่มานะคะ หลุดไปนะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจ มาต่อด้วยรอบพิเศษกันเลยนะคะ รอบพิเศษนะคะ แต่ที่เรา เอาฮานอยเม็ดเดียว แสดงว่าเมื่อวานแอดลืมเน้นใช่ไหม ฮานอยเม็ดเดียว ว่า3นอยนะ เน้นๆ3นอย คือพิเศษปกติ VIP นะคะ3นอยเนาะเฉพาะกิจก็แล้วแต่ใครจะไปลุ้นเนาะ แล้วแต่ใครจะไปลุ้นนะคะ สงสัยเมื่อวานแอดลืมเขียนว่าเน้นๆ3นอย ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็มาต่อด้วยรอบพิเศษกันเลยจ้า892นะคะ กับ 82 ก็ยังไม่มานะคะ เด่น4ก็หลุด นะคะ รอบพิเศษหลุดนะคะ ต่อด้วยรอบปกติกันเลยจ้า รอบปกตินะคะ7 2 4นะคะ กับ50นะคะ50เอา4เรามาแล้วนะคะ มาในรอบปกตินะคะ2 4 4 2นะคะ ตัวกลับเนาะตัวที่ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะไม่ได้อัดให้เนาะก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะที่สำคัญคือวิ่งรูดจ้ะวิ่งได้รูดได้ใครชอบวิ่งก็วิ่งใครชอบรูดก็รูดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็มาเม็ดเดียวเราก็ดีใจเนาะขอให้มาภายใน3นอยนะคะ พิเศษปกติ VIP นะคะ พิเศษเราไม่มาเราก็ ลุ้นต่อรอบ ปกตินะคะ ก็โอเคนะคะ ส่วน 50 ก็หลุดไปนะคะ มาดูรอบ VIP กันเลยนะจ๊ะ 7 6 8 แล้วก็ 73 นะคะ ตัวเด่นเรา 4 มาเม็ดเดียวจริงๆ เป็นฮานอยเม็ดเดียวจริงๆนะคะ วันนี้มาไม่กระจายนะคะ ไม่เหมือนวันก่อนมาแบบเด้งๆเนาะ วันที่ 8 มาแบบเด้งๆ มากี่วันแล้ว อันนี้ 1 วันนะคะวันที่ 8 1 เพราะว่าวันนี้เราให้ 4 4 ไปรอบเฉพาะกิจเราไม่นับ เรานับแค่พิเศษปกติ VIP นะคะ ในงวดวันที่ 7 ถึงจะเข้า 66 ก็ไม่เป็นไรนะคะ แอดไม่นับ แอดนับตัวเด่น นับใหม่ 1 นะคะ วันนี้วันที่ 9 นะคะ ก็ 2 แล้วนะคะสำหรับเม็ดเดียว ยังอยู่ใน3นอยเราอยู่นะคะ มาช้ายังดีกว่าไม่มาเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ สายเจาะเราก็ วันนี้เจาะไม่โดนตัวเลยนะคะ วันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้ เมื่อวานวันที่ 9 ก็ยินดีกับ ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับลาวเนาะ ลาวนะคะ สูตรเจาะแอดก็ลงให้นะคะ สูตร เน้นๆเจาะ2ตัวบนล่างแต่แถม3ตัวให้นะคะเมื่อวานก็ยินดีด้วยเนาะพี่น้อง FC เราน่าจะ ปังกันหลายคนนะคะ ตรงๆเลย379นะคะ ส่วน ที่แอด จุดขอโชคกับ ลูกกรอกแมวเนาะน้องแมวนะคะ หรือว่ารกแมวนะคะ ได้ เกือบแตก3ตัวเหมือนกันนะคะ เกือบแตก3ตัวเหมือนกัน ได้792เนาะ792ได้792ขอโชคลาภจาก น้องแมวนะคะรกแมวนะคะ เป็นแมวตาเพชรนะคะ แมวสามสีนะคะ แมวนำโชค ครั้งแรกเลยที่จริงยีนก็แอดยีนพารวยก็ได้มานานแล้วแหละ แต่ไม่เคยขอโชคลาภสักที ขอวันแรกก็โอเคเลยนะคะ ปังเดี๋ยวแอดจะขอ แนวทางรัฐบาลไทยด้วย ไม่เคยขอจริงๆนะคะ เพิ่งขอแนวทางลาวพัฒนาครั้งแรกนะคะ ก็จะขอรัฐบาลไทยด้วยเนาะเผื่อได้3ตัวตรงๆ หรือไม่2ตัวก็เอานะคะ อันนี้สูตรเจาะของแอดยีนพารวยนะคะ ก็ได้379ตรงๆนะคะ แล้วก็79ถ้าใครตัด73คือให้ตัวนี้นะ73 37 2ตัวล่าง ชุดวินก็เข้านะคะ2112แล้วก็17นะคะชุด5ตัว6ตัวนะคะก็ยินดีด้วยเนาะ ถ้าใครตามลาวก็น่าจะปังเหมือนกันนะปังหลายคนนะคะนอยเราก็ไม่น้อยหน้าลาวเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ ก็ไปตามรุ่นต่อกับนอยกันเลยนะคะ วันที่10นะคะเดือน9ปี64นะคะ ฮานอยนะคะสงสัยเมื่อวานลืมให้3นอย เลยมาพิเศษเรามาปกติเลยเนาะไม่ มาพิเศษเลยมาปกติเลยนะคะเน้นๆ3นอยนะคะเม็ดเดียว เด่นตัวเดียวนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะวิ่งรูดฟันทุกนอยจ้ะ3นอย เดี๋ยวจะกันเบิ้ลให้สักหน่อยนะคะ กันนะคะกันไว้ดีกว่าแก้11 44นะคะ55 99กันนะคะ ตัวเด่นเรานะคะวันนี้ก็ ให้ตาม4วันหนึ่งนะคะ40นะคะ41 42 43นะคะ44 45 46นะคะ47ถ้าชอบแล้วค่อยตามนะจ๊ะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะจ๊ะ48 49จ้า ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะตัวที่แอดเจาะเน้นก็บางทีก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะก็วิ่งรูดเลยนะคะเพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยนะคะ เน้นๆ2ตัวบนล่างนะคะ ตัวที่ชอบเนาะ ก็จะมี42 43 44 47 41นะคะ49 48เอาแค่นี้พอที่สำคัญวิ่งรูดเลยจ้ะเพื่อความชัวร์นะคะเพื่อความปลอดภัยเข้าเส้นชัยอย่างสง่าผ่าเผยนะคะก็ขอให้มารอบพิเศษรอบปกติ3นอยไปเลยนะคะ VIP ไปเลยจ้า ก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ